มายามใดประทับใจกลับไปตลอด มาฮอดขนาดมอญพิทยาคม มื้อนี้ผมและคณะเดินทางมาศึกษาดูงานเป็นมื้อที่ 2 และต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน ตลอดจนว่าลูกๆนักเรียนทุกคนเด้อครับ ที่ให้การต้อนรับผมและคณะด้วยความอบอุ่น ขอขอบคุณด้วยใจมา ณ โอกาสนี้ สำหรับโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม โตผมเองก็มีความคุ้นเคยกับเพิ่นอยู่ครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ผมก็มีโอกาสมาเยี่ยมยามอยู่เป็นประจำ สาเหตุก็เพราะว่าแต่ก่อนตอนที่ผมยังเป็นคุณครู โรงเรียนที่ผมอยู่ตั้งอยู่ในสหวิทยาเขตเดียวกัน เวลามีงานอิหยังนั่นก็ได้มาซอยกันหลายเทื่ออยู่ คุณครูที่อยู่นี่ก็ฮู้จักกันดีย้อนว่าเคยร่วมงานกัน แต่สิ่งอื่นใดนั้นผมขอบอกว่า มาโรงเรียนขนาดมอญพิทยามใดประทับใจกลับไปตลอด เฮ็ดให้ทุกคนคิดฮอดขนาดมอญพิทเสมอ มาเจอกันปีนี้ขนาดมอญมีอิหยังดีๆหลายๆอย่าง ล่าสุดได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานในปีนี้ เป็นรางวัลที่การันตีมาตรฐานการศึกษา กว่าสิได้รางวัลมาบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เพราะโตผมเองก็เคยสัมผัสกับการเฮ็ดรางวัลนี้ ก็เลยรู้ดีว่ากว่าสิได้รางวัลมาเป็นจั่งใด ส่วนผมประทับใจในผลงานการจักสานของนักเรียนแฮงครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้านี้ เป็นฝีมือของนักเรียนซอยกันรังสรรค์ขึ้นมา ฮู้บ่ว่าทุกอย่างเฮ็ดมาจากไม้ไผ่ ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นให้มีมูลค่า นำมาต่อยอดเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม ตามที่ทุกคนได้เห็นในคลิปเลยครับ สำหรับภารกิจช่วงเช้าก็เป็นการบรรยายพิเศษ โดยมีท่านรองเขตมาเป็นประธานในการเปิดการอบรม ยอมรับว่าผมและคณะได้ความรู้อย่างมากหลาย อีกทั้งจะได้เอาไปปรับใช้ในโรงเรียนที่เฮ็ดงาน เป็นการพัฒนาด้านการศึกษาต่อไป ก่อนสิจากไปทางโรงเรียนก็เลี้ยงข้าวนำเด้อครับ สำหรับกับข้าวมื้อนี้บอกว่าแซ่บหลายครับพี่น้อง และต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนหลายๆเด้อครับ สำหรับการศึกษาดูงานมื้อนี้ มีแต่ความประทับใจจนต้องได้เอาไปบอกต่อ และผมต้องขอชื่นชมจากใจอีหลีครับ กลับจากศึกษาดูงานแม่ใหญ่อ้อมก็หอบแฟ้มมาหาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ซื้อของมาล่ออีกคือเก่านั่นล่ะครับ กับข้าวแลงมื้อนี้ก็เลยได้กินจิ้มจุ่มเป็นหมู่นาง ซื้อมาหลายอย่างกินสองคนคือสิกินเบิดบุนี่ และมื้อนี้ก็มีเรื่องตลกนำเด้ครับพี่น้อง เกือบแม่นว่าไฟไหม้ห้องผมแล้วครับ ย้อนว่าพี่อ้อมนางไปเอาสายหม้อหุงข้าวมาเสียบหม้อกระทะ ท่อนั้นล่ะได้กลิ่นไหม้จากปลั๊กไฟทันที มีการโทษว่าปลั๊กไฟเฮาบ่ดีนำเด้ครับ พอแต่หันกลับมาเบิ่งบาดใดแท้เพิ่นเสียบผิดสาย ผมก็เอะใจคือจั่งมีกลิ่นอิหยังไหม้อยู่ในห้อง มองมาเห็นควันอยู่ปลั๊กไฟฟ้าวดึงสายออกทันที เกือบแล้วติ เกือบว่าไฟไหม้หอเขาเจ้า เกือบแม่นว่าได้เข้าคุกทั้งสองพี่น้องล่ะครับผม กินต้มแจ่วฮ้อนแล้วก็จะได้แยกย้ายกันไปพักผ่อน มื้อนี้ผมอยากนอนแฮงครับ เกือบแม่นว่าขับรถมาบ่ฮอด จนได้จอดแวะปั๊มลงไปล้างหน้า ขับรถมาจนว่าเกือบลงคลอง อันตรายเด้อครับพี่น้อง ถ้าง่วงนอนอย่าขับรถ ลงไปเฮ็ดให้เจ้าของสดชื่นก่อนค่อยไปต่อ ส่วนมื้อนี้ผมมาฮอดหอถือว่าโชคดี ขอบคุณที่บ่มีอิหยังเกิดขึ้นกับโตผม